สวัสดีค่ะพวกเรานักศึกษาชั้นปีที่
สวัสดีค่ะ
สี่ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา พวกเราทั้ง สาม คนฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลา
สำนักงานพัฒนาสังคม จังหวัดสงขลา
ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลา เดิมใช้ชื่อว่าสำนักงานประชาสงเคราะห์จังหวัดสงขลา ได้เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสอง สังกัดกรมประชาสงเคราะห์กระทรวงมหาดไทย และต่อมาได้โอนมาสังกัดกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยให้บริการด้านสวัสดิการสังคมและสังคมสงเคราะห์แก่ประชาชน ที่ประสบปัญหาสังคม ฟื้นฟูและพัฒนากลุ่มผู้ด้อยโอกาสทุกประเภท อาทิ เด็ก เยาวชน สตรี คนพิการ ผู้ติดเชื้อ และผู้สูงอายุค่ะ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สำนักงานประชาสงเคราะห์จังหวัดได้ย้ายไปสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ภายใต้ชื่อใหม่ว่า สำนักงานพัฒนาสังคมและสวัสดิการจังหวัดสงขลา และภายหลังได้เปลี่ยนเป็น สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาค่ะ มีภารกิจหลักในการดำเนินงานด้านการพัฒนาสังคม การสร้างความเป็นธรรมและความเสมอภาคในสังคม การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพ และความมั่นคงในชีวิต สถาบันครอบครัวและชุมชน และราชการอื่นตามที่มีกฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และภายในหน่วยงานจะแบ่งโครงสร้างออกเป็นสี่ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายบริหารงานทั่วไป สอง กลุ่มนโยบายและวิชาการ สาม การพัฒนาสังคมและสวัสดิการ และ สี่ ศูนย์บริการคนพิการค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นภาพบรรยากาศการทำงานภายในฝ่าย การพัฒนาสังคมและสวัสดิการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยดาแดงร่วงรหัส หกหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หกห้า ได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพฝ่ายการพัฒนาสังคมและสวัสดิการค่ะ
ภารกิจหน้าที่ในการฝึกงานมีดังนี้ คีย์ข้อมูลจากแบบคำร้องขอลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ลงรับหนังสือการส่งเอกสารเพื่อขอรับเงินอุดหนุนของเด็กแรกเกิด คีย์ข้อมูลผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉิน คีย์ข้อมูลของการรับเด็กบุญธรรมจากบ้านเนอร์เซอรี่ แยกใบ เค ที บี แบบบันทึกการลงทะเบียนผู้ประสบปัญหาทางสังคม ลงพื้นที่เก็บภาพความเดือดร้อนกรณีเด็กในอำเภอจะนะ ลงพื้นที่เก็บข้อมูลสภาพปัญหาความต้องการในเขตอำเภอเมืองสงขลา และช่วยงานทั่วไปภายในฝ่ายค่ะ ในส่วนนี้เป็นภาพกิจกรรมในระหว่างการฝึกประสบการณ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจรินี ศูนย์สละ รหัส หกหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด ได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพในฝ่ายการพัฒนาสังคมและสวัสดิการค่ะ
ภารกิจหน้าที่ในการฝึกงานมีดังนี้ค่ะ คีย์ข้อมูลแบบสำรวจครัวเรือนกลุ่มเปราะบาง คีย์ข้อมูลแบบสำรวจขอลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด คีย์ข้อมูลแบบแจ้งการรับเงินโอนผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online คีย์ข้อมูลผู้ประสบปัญหาทางสังคมในระบบจัดสวัสดิการเด็กและครอบครัว และในระบบสสวท คีย์ข้อมูลเรื่องการขออนุมัติดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาตกทุกข์ได้ยากกลับภูมิลำเนาเดิมค่ะ และก็จัดทำเอกสารของผู้ประสบปัญหาด้วยโปรแกรม Microsoft Word มีการรับส่งหนังสือไปยังหน่วยงานต่างๆ และสุดท้ายก็ช่วยงานอื่นๆภายในสำนักงาน เช่น ถ่ายเอกสาร จัดทำป้ายสามเหลี่ยม ปริ้นรูปภาพของผู้ประสบปัญหา เก็บภาพในสำนักงานเวลามีกิจกรรมค่ะและยังมีการลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้ประสบปัญหาทางสังคม ที่ได้ร้องเรียนมาทางหน่วยงาน ในพื้นที่ของอำเภอต่างๆ ภายในจังหวัดสงขลา เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลต่อไปค่ะ และในส่วนนี้ก็จะเป็นภาพการฝึกประสบการณ์ภายในฝ่ายพัฒนาสังคมและสวัสดิการค่ะ
ภาพบรรยากาศการทำงานในฝ่ายนโยบายและวิชาการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุปิยะมลี รหัส หกหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าสาม ฝึกประสบการณ์วิชาชีพในฝ่ายนโยบายและก็วิชาการค่ะ
ภารกิจหน้าที่ในการฝึกงาน ได้แก่ ลงรับส่งหนังสือภายในฝ่ายนโยบายและวิชาการ ทำกิจกรรม พมจ.สงขลาในโปรแกรม แคนวา เก็บภาพถ่ายกิจกรรมต่างๆ คีย์ข้อมูลในระบบ อีฟอร์ม ขององค์กรสาธารณประโยชน์และองค์กรสวัสดิการสังคม คีย์ข้อมูลกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนในจังหวัดสงขลา ลงพื้นที่การประชุมจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมสงขลาปันสุข และโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนจังหวัดสงขลา ทั้งหมด เจ็ด อำเภอในจังหวัดสงขลา ลงพื้นที่เก็บข้อมูลกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน สอง อำเภอได้แก่นาทวีและหาดใหญ่ ที่ฝ่ายนโยบายและวิชาการรับผิดชอบ ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเคสกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน สอง อำเภอได้แก่นาทวีและหาดใหญ่ สุดท้ายช่วยงานทั่วไปภายในฝ่ายนโยบายและวิชาการ ต่อไปนี้จะเป็นภาพกิจกรรมในระหว่างฝึกประสบการณ์ ฝ่ายนโยบายและวิชาการค่ะ
ทั้งนี้ขอขอบคุณทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาที่มอบโอกาสให้พวกเราสามคนได้มาฝึกประสบการณ์วิชาชีพในครั้งนี้ พวกเราสามคนจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
สุดท้ายนี้คิดบวกไม่ได้เป็นการหลอกตัวเองว่าไม่มีปัญหา แต่สอนให้เรามีสุขได้ภายใต้ปัญหาที่มีอยู่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ตั้งแต่เมื่อฉันรู้จัก และฉันได้มาพบเธอมันทำให้ฉันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่ฉันไม่เคยพบเจอ ตั้งแต่เมื่อฉันรู้จัก และฉันได้มาพบเธอมันทำให้ฉันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่ฉันไม่เคยพบเจอ